ทริปนี้เรามาเที่ยวกันที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายค่ะ เวลาเรามาถ่ายรูปกับน้องนะ เราต้องตั้งหลักนิดนึง มาลองแวะกินเมนูชาวดอยกันบ้างค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆเลย เข้ามาถึงนะก็จะเจออ่างอาบน้ำเลย กาแฟหลักสิบนะแต่วิวหลักล้านจริงๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้เรามาเที่ยวกันที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายค่ะ ดอยช้างก็จะเป็นดอยที่ขึ้นชื่อเรื่องแหล่งปลูกกาแฟชั้นดีเนาะแล้วก็มีวิวภูเขาที่สวยมากๆอีกที่หนึ่งเลย ฉะนั้นทริปนี้เราจะได้ไปเที่ยวร้านกาแฟที่มีวิวสวยๆหลายที่ เอาให้ตาค้างกันไปเลยค่ะ เราเริ่มต้นทริปด้วยการมาเที่ยวฟาร์มแกะเปิดใหม่ค่ะ ชื่อว่า Akha Farmville เป็นฟาร์มแกะที่มีวิวสวยๆแบบพาโนรามาเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ ด้านในฟาร์มคือชิลมากๆค่ะ เราสามารถเดินเล่นถ่ายรูปกับน้องแกะได้สบายๆเลย เพราะว่าฟาร์มเขากว้างมากเลยนะ แล้วก็ที่นี่มีค่าเข้าคนละ 100 บาท แล้วเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะ คาเฟ่อยู่ตรงนู้นค่ะ คือเราสามารถนำคูปองที่เป็นค่าเข้าเนี่ยไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้คนละ1แก้วเลย แล้วก็ส่วนค่าอาหารให้น้องแกะเนี่ยคนละ 30 บาทค่ะ เวลาเรามาถ่ายรูปกับน้องนะ เราต้องตั้งหลักนิดนึง เพราะว่าน้องๆจะจู่โจมมาก คือเราต้องยืนตรงนี้แล้วให้เขาวิ่งเข้ามาเนาะ แล้วก็จะได้รูปสวยๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อนะคะ ที่ตั้งของฟาร์มเนี้ยอยู่จุดเดียวกับจุดชมวิวกิโลเมตรที่5+475 เลย เป็นจุดชมวิวยอดฮิตบนดอยช้างค่ะ คือเขาจะมีวิวภูเขาที่เรียงรายสลับซับซ้อนสวยงามมากๆ เรามาแวะกินข้าวกลางวันกันที่ครัวอาข่าค่ะ แค่ชื่อก็บอกแล้วนะว่าเป็นเมนูท้องถิ่นแน่ๆเลย คือนอกจากเราจะมาชิมกาแฟแล้วเราก็มาลองแวะกินเมนูชาวดอยกันบ้างค่ะ ด้านในร้านค่ะ เขาจะตกแต่งแบบสไตล์อาขานะ คือร้านเขากว้างขวางมากอะแล้วมองเห็นวิวภูเขาด้วย แล้วก็เขาจะมีชุดอาขาให้เราใส่ถ่ายฟรีด้วยนะ สวยมากๆอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วก็อาหารที่เราสั่งมา อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำนะ ก็คือหอมชูผัดหมูเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นมะระหวานผัดไข่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือไก่ทอดสมุนไพร เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนเนาะ ที่ต่อมานะคะเรามาที่คาเฟ่แรกของทริปนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Abonzo Paradise ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆเลย คือข้างในนะเขามีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเนาะ เราเข้ามานั่งข้างในร้านแล้วค่ะร้านเขาแบบโปร่งโล่งสบายมากเลยนะเพราะว่ามีพื้นที่เยอะเลยเนาะด้านหน้าเขาก็จะเป็นเหมือนแบบวิวระเบียงมองเห็นวิวมุมกว้างเลยค่ะและที่นี่นอกจากมีกาแฟหลายเมนูแล้วนะก็ยังมีเมนูอาหารด้วยค่ะน่าทานทั้งนั้นเลยแต่เราสั่งเป็นเครื่องดื่มมาเพราะว่าเราอยากจะลองชิมกาแฟเขาเนาะเพราะว่าเมล็ดกาแฟของเขาเป็นเมล็ดกาแฟดอยช้างละแวกนี้แหละเราสั่งเป็น บลูลาเต้มาค่ะแล้วก็อันนี้เป็น ดริปร้อนเป็น wash process ค่ะ เดี๋ยวขอตัวจิบกาแฟชมวิวเพลินๆกันก่อนเนาะ เรามาถึงที่พักของเราคืนนี้แล้วค่ะ ชื่อว่าไทโย เป็นที่พักที่เพิ่งเปิดใหม่บนดอยช้างเลย เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่พักแล้วก็ไปดูที่ห้องพักกันก่อนเลยค่ะ ที่พักของเราชื่อใจฟินหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามา room tour กันดีกว่าเนาะ เข้ามาถึงนะก็จะเจออ่างอาบน้ำเลย อ่างอาบน้ำเนี่ยสามารถเห็นวิวมุมกว้างของดอยช้างด้วยนะด้านนู้นค่ะ สวยมากๆค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูข้างในห้องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงนี้จะเป็นเตียงใหญ่สำหรับ2คนนะเนาะ ก็กว้างอยู่เหมือนกัน แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นก็จะมีน้ำมาให้เราแล้ว แล้วก็นี่จะเป็นมาม่า ถ้าหิวก็สามารถทานได้ค่ะ โต๊ะสำหรับแต่งหน้าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็มีแขวนเสื้อผ้าได้ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวไว้ให้เราเรียบร้อยเลย มาดูที่ห้องน้ำกันบ้าง ด้านหน้าห้องน้ำก็จะเป็นที่ล้างหน้าค่ะ ก็คือสามารถล้างหน้าตรงนี้แยกกันได้ แล้วก็ด้านในก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนเลย มีตรงโซนฝักบัวอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้ค่ะ เป็นหมูกระทะที่พักเขาจัดไว้ให้เรากินตรงดาดฟ้าของที่พักเลยเนาะ คือตรงนี้จุดชมวิวสวยมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้อากาศกำลังดี แล้วก็พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะตอนนี้อยู่ที่ห้องอาหารของที่พักค่ะมากินอาหารเช้ากันหน้าตาอาหารเช้าของเราวันนี้คือ American breakfast ที่จริงมีข้าวต้มด้วยเนาะแต่ว่าเราเอาแค่นี้พอละน่าจะอิ่มแล้วค่ะ
มีซาลาเปา
นี่มีซาลาเปาด้วย มากินดีกว่า เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่แรกของวันนี้เรามาเปิดด้วยคาเฟ่กันต่อเลย ที่นี่ชื่อว่า U Garden ค่ะ เป็นทั้งที่พักแล้วก็เป็นทั้งคาเฟ่เลย คือไม่ไกลจากที่พักเราด้วยเนาะ ขับรถประมาณ 5-6 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เราไปดูกันเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เรียกว่ากาแฟหลักสิบนะ แต่วิวหลักล้านจริงๆเลยค่ะ คือมองเห็นวิวภูเขาแบบนี้เลย แล้วก็นี่เรานั่งอยู่ชั้น2นะ ข้างล่างเขาจะมีแบบจัดเหมือนแบบ ให้ไว้ให้เราถ่ายรูปสวยๆค่ะ เป็นแนวตุรกีด้วย แล้วก็เมนูที่เราสั่งมา อันนี้จะเป็นข้าวปลุกงาค่ะ เขามีนมข้นมาให้เราด้วยนะ แล้วก็อันนี้เครื่องดื่มจะเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น แมคคาเดเมียปั่น ร้านต่อมานะคะ เราจะมากินข้าวกลางวันกันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า Yayo Farm เป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งร้านอาหาร แล้วก็เป็นโรงงานผลิตเม็ดกาแฟด้วย ร้านนี้นะบรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยไม่แพ้กับร้านที่มันผ่านมาเลยค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเพียบเลย เดี๋ยวเราต้องไม่พลาดละ แต่ก่อนอื่นขอกินมื้อเที่ยงกันก่อนค่ะ เราสั่งมาเป็นสปาเกตตี้ charcoal เบคอนผัดพริกแห้งค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มก็เป็น ยูสุ on the Hill ชื่อน่ารักเลยเนาะ และอันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ charcoal เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น กะเพราหมูใช่ป่ะ น่ากินอ่ะ อิ่มกันละค่ะ ร้านนี้คนคึกคักมากเลย และที่ชอบอีกอย่างนะ คือระหว่างทางเดินเนี่ยค่ะ เขามีต้นกาแฟเยอะแยะเลย ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางไร่กาแฟเลยค่ะ คาเฟ่ต่อมาค่ะที่เรามาแวะกันนะคะ ชื่อว่า The BC2 คาเฟ่นี้ก็จะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักเองเหมือนกันค่ะ คือส่วนใหญ่คาเฟ่ที่นี่จะมีที่พักเนาะ แล้วก็มีมุมเก๋ๆที่เขาบอกว่าเป็นห้องใต้หลังคาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ น่ารักขนาดไหน แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันเนาะวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไปหรือเปล่าค่ะ ที่นี่เขามีโซนที่นั่งให้เลือกหลายโซนเลยนะ ก็จะมีที่นั่งแบบห้อยขาก็มี หรือว่าจะเป็นริมระเบียงก็มีค่ะ แล้วก็แต่ละที่คือวิวสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เราสั่งเป็นเมนูร้อนมา เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นกำลังดีอยากกินเมนูร้อนๆบ้างละค่ะ อันนี้จะเป็นพิคโคโล แล้วก็อันนี้เป็นอเมริกาโน่ร้อน มาลองชิมกันดีกว่า อันนี้จะเป็นมุมลับนะ ก็คือห้องใต้หลังคาของที่คาเฟ่นี้ค่ะ เขาจะมีพ็อปให้เราถ่ายรูปเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ มาถึงร้านสุดท้ายของทริปนี้แล้วค่ะ ชื่อว่า A li O Slow Bar and Farm เป็นกระท่อมกาแฟดริปเล็กๆนะ ที่สงบเรียบง่าย แต่ก็น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ วิวจากที่นั่งตรงนี้นะแบบสวยงามอลังการมากเลยค่ะ สามารถมองได้เห็นแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็เมนูที่นี่นะถึงแม้ว่าเขาจะมีไม่เยอะนะ แต่ว่ารสชาติดีมากๆ ก็คือหอมมากเลยเมื่อกี้อูลองชิมไปแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้สั่งมาเป็นโกโก้ด้วย จะลองชิมโกโก้ดูบ้างเนาะ ได้เวลากลับกันแล้วค่ะทริปนี้เรียกได้ว่าเป็นทริปตาสว่างของเราเลย เพราะว่าเราได้ไปแวะร้านกาแฟหลายที่มากๆ และแต่ละที่นะก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลย เพราะว่านอกจากรสชาติกาแฟจะดีแล้วเนาะก็วิวดอยช้างสวยมากๆเลยค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย